กล้าไม้ที่ใครไม่รู้จักเนี่ยน้อยนะครับเดี๋ยวนี้ประชาชนเนี่ยมีความรู้เกี่ยวเรื่องกล้าไม้เนี่ยเยอะมากนะครับผมสวัสดีครับผม ผมชื่อนายอนุชา ทะรา หัวหน้าสถานีวิจัยและฝึกอบรมวนเกษตรตราดคณะวนศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับผม กล้าไม้ที่คนส่วนใหญ่นิยมโดยส่วนมากเนี่ยจะเป็นไม้ที่มีค่าเนาะตะเคียนทองสักยางนาและกำลังดังๆอยู่ตอนนี้ก็คือพยุงนะครับผม ที่สถานีวิจัยเราเองนะครับก็มีการศึกษาวิจัยและมีการทำการเพาะกล้านะครับที่มีค่าในทางเศรษฐกิจนะครับเพื่อส่งเสริมการปลูกแบบวนเกษตรไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนเกษตรกรปลูกหรือการสนับสนุนงานวิจัยของสถานีนะครับที่มีขึ้นนะครับผมส่วน ในเรื่องของกล้าไม้นะครับสถานีวิจัยเนี่ยเราจะเน้นในเรื่องของการได้มาซึ่งกล้าไม้ที่มีคุณภาพนะครับซึ่งก็คือการคัดเลือกแม่ไม้นั่นเองนะครับคัดเมล็ดนะครับจากแม่ไม้ที่มีลักษณะที่ดียกตัวอย่างเช่น ถ้าเราต้องการปลูกไม้มีค่าเพื่อเอาเนื้อไม้นะครับเราก็ทำการคัดเลือกแม่ไม้ที่มีลักษณะเปลาตรงกิ่งน้อยนะครับ สำหรับกล้าไม้ที่มีสุขภาพที่ดีนะครับสามารถสังเกตง่ายๆนะครับก็คือกล้าไม้นะครับจะต้องมีลักษณะที่ แรกๆเลยไม่มีโรคนะครับใบจะต้องสมบูรณ์ลำต้นนะครับก็จะควรจะต้องเปาตรงนะครับยิ่งใบเยอะนะครับยิ่งดีนั่นคือสามารถสังเคราะห์แสงได้เยอะนั่นเองนะครับทำให้เขาเขาสามารถเติบโตได้ดีนะครับต้นไม้ที่สามารถพร้อมปลูกเนี่ย ควรจะมีความสูงไม่ต่ำกว่า สามสิบเซนติเมตรอาจจะ สี่สิบถึงห้าสิบ ก็ได้นะครับแต่ว่าไม่ควรจะสูงมากเกินไปเพราะว่า รากในถุงของเขาเนี่ย จะขดนะครับองค์ความรู้เหล่านี้สถานีได้ทำการอบรมเกษตรกรในการเพาะชำกล้าไม้ นะครับเริ่มตั้งแต่กระบวนการในการไปคัดสรรหาเมล็ดพันธุ์ไม้ที่ดีจาก แม่ไม้นะครับรวมไปถึงการเพาะกล้าไม้นะครับ ทั้งในรูปแบบเพาะเมล็ดรวมไปถึงการสอนให้กับเกษตรกรกระทำต่อเมล็ดไม้เพื่อ กระตุ้นให้เกิดปริมาณการงอกสูงขึ้นนั่นเองนะครับผม มันจะต้องมีการส่งเสริมให้เกิดการรวมกลุ่มเพาะนะครับให้เป็นชุมชนขนาดใหญ่ในปัจจุบันนะครับมีร้านขายกล้าไม้ในจังหวัดตราดเพิ่มมากขึ้นนะครับทำให้ มีแนวโน้มความต้องการของกล้าไม้เพิ่มมากขึ้นนะครับอาจจะเป็นช่องทางหนึ่งนะครับที่ช่วยกระตุ้นให้เกษตรกรหันกลับมาสนใจเพาะกล้าไม้ป่าเพื่อจำหน่ายมากขึ้นนะครับสำหรับการต่อยอดในการส่งเสริมอาชีพเพาะกล้าไม้ให้กับเกษตรกรนะครับเกษตรกรที่มาอบรมกับสถานีวิจัยและฝึกอบรมวนเกษตรตราดนะครับเราจะเปิดโอกาสให้เขานะครับสามารถเอากล้าไม้นะครับมาจำหน่ายให้กับสถานีได้นะครับผมชนิดพันไม้แต่ละชนิดนะครับก็จะมีความสำคัญในแต่ละระบบนิเวศในแต่ละท้องถิ่นนะครับเราควรที่จะทำการอนุรักษ์เอาไว้เพื่อทำการศึกษาวิจัยนะครับรวมไปถึงการฟื้นฟูป่านะครับในแต่ละระบบนิเวศของเขาเนื่องจากว่า พันไม้ท้องถิ่นดั้งเดิมนะครับเมื่อนำไปใช้ในการฟื้นฟูป่าก็จะทำให้ประสบผลสำเร็จรวดเร็วยิ่งขึ้นรวมไปถึงการนำไปใช้ประโยชน์ต่อไปในอนาคตนะครับ